สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่องจิ๊กโก๋รถเก๋านะครับ วันนี้เราจะมา พูดถึงเทคนิคการพ่นสี รถเก่านะครับทำไงให้มันดูเงานะครับ แล้วก็สดใสนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงบ้างเคล็ดลับเล็กๆนะครับ น้อยๆนะครับ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาชมกัน นี่ครับแบบนี้เลยครับ อย่างแรกก็คือเราต้อง ต้องนี่เลยครับ ขัดสีจริงออกให้หมด นะครับ ขัดสีเดิมที่มันเป็น อะไรออกให้หมดเลยนะครับ ขัดไม่ให้เหลือ แล้วเราก็ พ่นสีรองพื้นไปนะครับ สีรองพื้นอันนี้ผมใช้นิปปอนนะครับ นิปปอน นะครับ สีรองพื้นนะครับ สีมันจะออกออกนวลๆขาวๆ สีมันจะสดดีนะครับ เวลาพ่นสีแล้วมันก็จะให้สีที่สวยงามนะครับ ก็พยายามนะครับ ขัดให้เนียนนะครับ ถ้าไม่เนียนเราก็ขัดใหม่นะครับ ขัดจนกว่ามันจะเนียน นะครับ ขัดให้เนียนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ขัดให้เนียนที่สุดนะครับ ที่เราจะทำได้ ขัดให้เนียนที่สุดเลย ขัดทุกชิ้น ถ้ามันไม่จบเราก็ให้มันจบนะครับ ขัดเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ขัดให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ งานพ่นสีนะครับ ไม่ต้องเก่งนะครับ แค่คุณใจเย็นแค่นั้นนะครับ คุณก็สามารถทำสีออกมาสวยงามได้เนียนนะครับ นะครับ อย่างเงี้ยตรงนี้ครับ มันไม่ดีเราก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ขัดใหม่นะครับ ขัดนิดนึงให้มันเนียนๆนะครับ ขัดให้มันดูดู ดูไม่มีรอยอะครับนะครับ แล้วก็ขัดแบบนี้นะครับ นะครับ กระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับ นะครับ กระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับ หรือกระดาษทรายที่เราใช้แล้วนะครับ ที่มันไม่มีนี้แหละครับ เวลาพ่นเสร็จปุ๊บมันก็จะได้สีแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรา คันนี้เรากำลังจะทำสีเขียวมิ้นท์อีกหนึ่งคันนะครับ นี่ครับ แต่คราวที่แล้วเราใช้สีรองพื้นเป็นสีขาวนะครับ นะครับ สีรองพื้นเป็นสีขาว แต่วันนี้เราเปลี่ยนเราไม่เอา เราจะใช้สีรองพื้นเป็นสี เป็นสี เป็นสีเอ่อ เป็นสีรองพื้นนะครับ สีออกเทาขาวนะครับ เป็นสีรองพื้น เราก็จะแหกตำรานิดนึง เพราะเราไม่อยากได้สีโทนออกฟ้าๆ เพราะคราวที่แล้วเราทำเป็นโทนฟ้าเนี่ยครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้องรองพื้นด้วยสีนี้ครับ สีรองพื้นนี้ ถ้าเกิดเรารองพื้นด้วยสี สีขาว มันจะให้สีออกโทนฟ้านิดนึง แต่นี้ผมต้องการให้มันเป็นเขียว เขียวแบบปีกแมงทับนะครับ เราก็เลยต้องใช้แบบนี้นะครับ เราก็จะได้งานวิบวับแบบนี้นะครับ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้เลย ครับก็จะวิบวับสวยงามนะครับ อันนี้พ่นสีรองพื้นประมาณสามครั้งนะครับพอพ่นสีรองพื้นสามครั้งเสร็จปุ๊บพอแห้งสนิทอันนี้เราก็ พ่นสีจริงนะครับพ่นสีจริง ระหว่างพ่นสีรองพื้นถ้ามันไม่ดีนะครับเราก็ขัดขัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเนียน พอมันเนียนเราก็พ่นสีจริงนะครับสีจริงครั้งที่หนึ่ง นะครับ ถ้ามันยังไม่เนียนเราก็สามารถขัดครั้งที่หนึ่งได้อีกนะครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วแต่เรานะครับจนกว่าชิ้นงานมันจะออกมาดีที่สุดไม่ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะครับ ไม่จะเป็นคุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะครับกับการทำสีนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับใจเย็นๆนะครับงานก็จะออกมาดีนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูชิ้นงานนี้นะครับฝาข้างนะครับเป็น อาร์ ซี นะครับ นี่ครับ มันก็จะวิบวับเป็นประกายนะครับนะครับไม่ต้องเก่งแค่ใจเย็นนะครับใจเย็น งานไม่ดีเราก็แก้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดีนะครับแก้ไปเรื่อยๆให้มันดีที่สุดนะครับมันก็จะออกมาดีนะครับ เคล็ดลับง่ายๆเคล็ดลับนิดเดียวนะครับแล้วท่านก็จะสนุกกับการพ่นสีนะครับ นี่ก็เหมือนกันสวิงอาร์มนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวิงอาร์มที่พ่นแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ สีมันก็จะประมาณนี้นึง นะครับสวิงอาร์มจะหนักหน่อยนึง นะครับ นะครับ ก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับคันนี้ก็น่าจะอีกไม่นานก็คงจะเสร็จก็คงจะนานหน่อยเพราะว่ายังมีคิวคันเอ่อ อาร์ ซี สีเปลือกมังคุดนะครับคันนี้เลยนะครับคันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับรออยู่คันนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับคันนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับคันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับรอคันนี้เสร็จนะครับ รอคันนี้เสร็จแล้วก็ตามด้วยสี สีเขียว สีเขียวขี้ม้าอีกหนึ่งคันแล้วก็เราถึงจะทำคันสีเขียว สีเขียวมิ้นท์นี่นะครับใจเย็นรออย่างนี้แล้วสำหรับ เอฟ ซี ที่รอ Yamaha Bell ได้ชมแน่นอนอีกน่าจะอาทิตย์นี้เสร็จแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ